หลังจากแข่งรถเสร็จ
เสร็จ
พ่ออีแดงแม่อีแดง
พามาไหว้ไข่นะคะวันนี้ วันที่ 24 เดือน 10นะคะ ดูร้านค้านะคะขายประทัด ให้เช่าบูชาไข่ อะไรนะไก่ กับประทัด ทางเข้า
ขายประทัดส่งถึงวัด
วัดเจดีย์ไข่ นี่นะคะ เอาบุญเอาความเฮงเอาความปังฝาก FC ด้วยนะคะหลังจากแข่งเสร็จงานที่ตั้ง ไก่ ขอพรไปด้วยกันนะคะรางวัลที่1งวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกา2565
ซึ่งตรงกับวันเกิด
ขอรางวัลที่1สัก2ใบ จะได้เลี้ยง FC เลี้ยงอะไรอยู่ที่ใจนี่โอ้โหนี่ไงพันนัด อลังการมากเลย สวยมากบริการส่งถึงวัดดูนะคะร้าน ต่อกันเลยนะก่อนจะเข้าวัด ตั้งแต่ปากทางเข้า สั่นเอามือถือสั่น ก็ เว้ย
ขากล้องอยู่ข้างหลังเลยนะ
นี่หน้าตะกร้า
ร้านตรงนู้นขายประทัดร้านตรงนี้ขายระเบิดเลย
ดูนะคะทางเข้านะคะจะมีประทัด เขาบอกเขาซื้อประทัดต้องมีคูปอง เรา
ปองอะไร
ไม่รู้ต้องไปเอาคูปองที่ไหน
ครูปองสอนวิชาอะไรอ่ะ เหมือนครูมดแต่สอนอยู่โรงเรียนมาเลเซียไง แต่ครูปองสอนวิชาอะไรวะ
ร้านเยอะมากนะคะ ไปหาไข่กัน ขอรางวัลที่หนึ่งนะใครนะถึงเวลาถึงคิวเราแล้ว
ไม่เข้าใจว่าซื้อประทัดต้องมีคูปองหรือไงวะ
ใช่ไง
เห็นเขามีป้ายเขียน
แล้วเขาก็ต้องไปส่งถึงวัดด้วย ตรงนี้ก็ซื้อไม่ได้ไง ถ้าไม่มีคูปอง เนี่ยเห็นไหมบริการส่งถึงวัดฟรี แต่ถ้าไม่มีคูปองก็ซื้อไม่ได้แน่เลย
ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวถึงวัดเราก็รู้ไง ว่าเราจะต้องวิ่งกลับมาซื้อคูปองอะไรอีกเปล่า
เออมาตรงนี้ ต่อไปต้องมีเซอร์ไพรส์เพราะเราก็ไม่เคยมาครั้งแรกนะคะนี่ อุ้ย ร้านนี้อลังการมากเลยไก่ รางวัลที่หนึ่งต้องจัด ขอให้ได้ขอให้โดน
แต่ใครคนใต้ คุณเป็นคนอีสาน จะว่าวก็รู้เรื่องว่าจี
ว่าวรู้เรื่องทำไมจะไม่รู้เรื่อง จากปากทางเข้ามาถึงวัดก็ กี่นาทีนะคะอันนี้ก็จับกล้อง
เนี่ยก็บอกว่าเหลืออีก3 นาที
ไงซุ้มประตูวัด
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ4 นาทีกว่า
ไม่ใช่ซุ้มประตูวัด
ใช่เหรอ
ซุ้มประตู
องค์การบริหารส่วนตำบลฉลอง ยังไม่ถึงนะคะ5 นาทีแล้วจาก ทาง
ไม่เดี๋ยวเห็นเขาให้เราต้องเลี้ยว ซ้ายไปนี่ เราก็ไม่กล้าแซง
ใช่เพราะเราไม่เคยมา
ใช่เพราะเดี๋ยวถ้าเราแซงจะเป็นการไปปาดหน้าเขา
เฮ้ยมาถึงแล้ว
ยังต้องไปเลี้ยวขวาอีก
อ๋อเนี่ยตามป้ายนะคะ ตอนนี้วิ่งตามป้ายตามถนน800 เมตรนะคะขวามือ ถนนใหญ่ก็จะเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะคะ เบาเบา
น้ำกระท่อมเล็ก20ใหญ่60
เนี่ยถ้ามาจากเซเว่นก็จะมาทางนี้
ไม่รู้ไง
มาทางนี้แหละ นะคะ ป้ายก็บอกว่าอีก800 เมตร อุ้ยเห็นเจดีย์แล้ว สวยมากเลยอะไกล อยากได้สักคู่นะไป นะคะสองข้างทาง
ก็จะเป็น ขายประทัด เรื่องการแก้บนเรื่องการขอนะ เรื่องการแก้บนการขอ มีไก่มีประทัด ไม่รู้นะที่เห็นก็มีแค่เนี้ยที่ตัวทหาร ที่ชุดทหารใช่ไหม
ก็ไข่ก็ชอบ ใช่
ใช่ก็เขาชอบเป็นทหารใช่ไหม
ชอบชุดทหาร ชอบใส่ชุด
นี่คือเป็นครั้งที่สองใช่ไหมที่ว่าเรามาจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่นะคะมาส่งแล้ว
แต่เราเคยมาที่นี่ครั้งแรกไง
หน้าวัดก็มี
ทีเนี้ยเราโอ้ยก็มีงานวัดด้วยนี่หรือยังไง ทีเนี้ยเราจะไปจอดรถตรงไหนเนี่ย
ถามเขาแหละ เข้าทางไหนเมื่อกี้ มีงานเหมือนป้ายโทกฐินมัน อะไรเนี่ย มีงานทางเข้า
ทางเข้านี่ไง จะให้เราเข้าไปไหม
ไม่ให้เข้าแล้วเขาจะเขียนทำไมอ่ะ เขาต้องให้เข้าดิ
น่าจะเข้าได้ ใช่ มีเจ้าหน้าที่มามีความสงบ
โอ้ยอลังการมาก
อุ้ยตกใจนึกว่ารถคันชิด
นี่ไง อะไร
ไม่ใช่ครับ มาไหว้ใครเป็นนักแข่งรถครับผม
ไปแข่งรถมา
ไปทางไหนฮะ
ไปแข่งรถมาก็เลยแวะมาเที่ยว
อ๋อเห็นแม่แรง อ๋อ ตายแล้วเราเหมือนแม่ค้า
ใคร ใครทักทายซะแรงเลยนะใครนะ
ใครเคารถทัวร์
เต็มแล้วมั้ง
อ๋อเขาห้ามแม่ค้าเข้าแน่เลย ไม่มันอ้อม
นี่นะคะบรรยากาศข้างใน
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะตกใจหมดเลย บอกแล้วไงเขาจะให้เราเข้าหรือว่ารถคันนี้
อ๋อ
เต็นท์พี่หมอไงอยู่หลังรถไง
อ๋อ
พวกเต็นท์พวกเครื่องมือช่างไง
นี่ทางนี้ การอำนวยความสะดวกก็ โอเคนะคะ
ไม่เขาจะให้เราออกไปเลยหรือเปล่าเราจะหาที่จอด
เธอไม่ไปจอดตรงนั้นไง นี่ไงตรงนี้ได้นะ
เอา
คือตรงนี้ก็ได้
นี่ไง
อ๋อมันมีงานฝั่งทอไอ้นั่นนะ29ฝั่งอะไรนะเขาเรียกลูกนิมิตอะไรปิดทอง ปิดทองฝั่งลูกนิมิตนะคะ ในบริเวณวัด